นะครับวันนี้ก็จะมาสอนการใช้งานของเครื่องผสม แบบ V-shape นะครับ อันดับแรกก็เปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูไฟที่หน้าจอนะครับว่าเครื่องพร้อมกันใช้งานหรือเปล่านะครับ จากนั้นเราก็มาใส่ผง ยาที่จะผสมนะครับ โดยเปิดช่องนี้นะครับ ด้านในก็จะมีเกลียวนะครับ ไว้คอยมิกให้มันเข้ากันนะครับ ก็ปิดฝา ตอนนี้จะใส่ได้สองทางนะครับ ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับ จากนั้นเรามาดู หมวดการทำงานนะครับ ตรงนี้ หมวด timer สามารถตั้งเวลาได้ถึง 99 นาทีนะครับ ตอนนี้ ผมลอง test ที่ 1 นาทีก่อนนะครับ สวิตช์ของ timer ตัวนี้ถ้าอยู่ตำแหน่งนี้เครื่องก็จะทำงานตลอดนะครับ โดยที่เราต้องกดหยุดเองนะครับ ถ้าใช้หมวด timer เราก็ต้องบิดไปทางด้านขวานะครับ เพื่อที่จะใช้หมวดเวลาที่เราตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัว mix นะครับ เป็นแกนด้านในที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากนั้นก็เป็น มอเตอร์นะครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับ ตัวนี้พอครบ1นาทีเครื่องก็จะหยุดอัตโนมัติตามที่เวลาเราตั้งไว้1นาทีนะครับ นะครับ ตอนนี้เครื่องก็หยุดการทำงานนะครับ ตามที่เวลาเราตั้งเอาไว้1นาทีนะครับ จากนั้นเราก็กดหาตำแหน่งนะครับ โดยใช้ปุ่มสีเหลืองนะครับ ตรงนี้นะครับ กดหาตำแหน่งเพื่อที่จะปล่อยผงยาที่เราผสมเอาไว้นะครับ นะครับ แล้วก็ลองดูว่า ถังตัวนี้นะครับจะใส่ได้หรือเปล่า อันนี้ตัวนี้ถ้าสมมุติเรากดเลยไปนะครับเราสามารถกลับมาตำแหน่งที่ว่า จะปล่อยผงอีกครั้งได้นะครับ นะครับลองดูตำแหน่งนี้ก่อน นะครับตรงนี้ก็จะมี เดือยสองข้างนะครับไว้สำหรับล็อกถังตัวนี้ นะครับจากนั้นเราก็ ดึงเดือยตัวนี้ออกนะครับเพื่อที่จะปล่อยผงยาลงมานะครับ แล้วก็หมุนไปทางด้านซ้ายนะครับ ตอนนี้ได้ปล่อยผงยาลงในถังที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ